พิธีเปิดโครงการต้นแบบการจัดการจราจรถนนเลียบหาดเฉวง วันที่ 27 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ บริเวณถนนเลียบหาดเฉวง ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสุธรรม สามทอง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย กล่าวรายงานในพิธีเปิดโครงการต้นแบบการจัดการจราจรถนนเลียบหาดเฉวง โดยมีนายชัดชัย มณี ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนนายอำเภอเกาะสมุยเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดผู้แทนสถานีตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยผู้แทนกรมน.ภาค 4 เกาะสมุยผู้แทนสหกรณ์เดินรถเกาะสมุย คณะกรรมการชุมชนผู้แทนชุมชนพนักงานเทศบาลคณะทำงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับการจัดโครงการต้นแบบการจัดการจราจรถนนเลียบหาดเฉวงสืบเนื่องจากปัจจุบันถนนเลียบหาดเฉวงมีการจอดรถประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์รถส่วนบุคคลรถโดยสารสาธารณะต่างๆหรือรถยนต์และรถจักรยานยนต์ให้เช่าของผู้ประกอบการทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดและเกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยจึงมีนโยบายดำเนินงานเริ่มโครงการต้นแบบการจัดการจราจรถนนเลียบหาดเฉวงขึ้นภายใต้ระเบียบกฎหมายข้อบังคับที่เกี่ยวข้องโดยเริ่มตั้งแต่3แยกหอนาฬิกาถึง4แยกศาลาคอยระยะทางประมาณ 1,900 เมตรทางด้านซ้ายจะให้เป็นที่จอดรถจักรยานยนต์และจัดให้เป็นจุดจอดรับส่งผู้โดยสารรถ2แถวสาธารณะโดยกำหนดให้มีจุดจอดรับส่งผู้โดยสารทั้งหมด 7 จุดได้แก่ 1 หน้าโรงแรมเฉวงรีเจน 2 หน้าอักบาร์บริเวณซอย 1 และซอย 23 หน้าซอยกรีนแมงโก้ 4 หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุย 5 หน้าโรงแรมไลบรารี 6 หน้าโรงแรมชบาและ 7 หน้าโรงแรมบานาน่าแฟนซีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการจัดระเบียบจุดจอดรถบริการสาธารณะเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดและลดผลกระทบต่อประชาชนนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือและได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการภาคเอกชนและชุมชน ทั้งนี้เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาได้มีการจัดฝึกอบรมการจัดการจราจรอาสาสมัครภาคประชาชนและอบรมการยกระดับการบริการรถสาธารณะในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยขึ้นณวิทยาลัยสวิทยาการเกาะสมุยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยอย่างยั่งยืนต่อไป
นะครับ ซึ่งนะครับเป็นถนนยุทธศาสตร์ถนนเส้นสำคัญนะครับแล้วก็มีผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็มีผู้ที่นะครับมีความจำเป็นนะครับจำเป็นโดยส่วนตัวบ้างจำเป็นโดยหน้าที่บ้างนะครับจำเป็นต้องใช้ถนนเส้นนี้กันเป็นจำนวนมาก แต่นะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยปล่อยนะครับให้แต่ละส่วนนะครับใช้กันแบบเอกเทศใช้กันแบบตามใจฉันนะครับก็เรื่องของความสงบเรียบร้อย เรื่องของความ ปลอดภัยนะครับในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว ตลอดถึงนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมของชุมชนตรงนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นได้ นะครับโครงการนี้นะครับเราได้ มีการประชุมเหมือนที่ท่านนายกว่าเชิญทุกภาคส่วนเข้ามาปรึกษาหารือว่าเราจะนะครับดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไร อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกประการหนึ่งในเมื่อนะครับท่านผู้แทนนะครับสภาราษฎรนะครับเราได้นำปัญหานะครับไปอภิปรายในสภานะครับก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหานะครับระดับชาติ
เลียบหาดเฉวง ท่านมีความห่วงใย ท่านได้ตั้งกระทู้ถามว่าใครเป็นคนที่รับผิดชอบ ทำไมปล่อยให้บ้านเมืองของท่านอยู่ในสถานภาพอย่างนี้ ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงไปสำรวจตรวจสอบและก็ร่วมกันปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบ ก็ผมในฐานะที่ณวันนั้นเนี่ยนั่งฟังคำอภิปรายอยู่ และก็ได้อยู่ในคณะกรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ได้ถูกหยิบประเด็นตัวนี้ขึ้นไปพูด ผมก็จึงต้องนำเรียนท่านประธานให้ทราบเบื้องต้นว่าหลังจากนั้น เราก็ได้มานั่งคุยกัน ทุกหน่วยงานที่มานั่งอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการชุมชน เราได้มาจัดทำโครงการว่าเราจะทำอย่างไร ให้พื้นที่ขอเป็นต้นแบบก็คือจากสามแยกหอนาฬิกาไปจนถึง ทางลงสาลาคอยเป็นโครงการต้นแบบครับท่านประธาน เราประชุมกันประมาณ 3-4 ครั้ง สุดท้ายเราก็สามารถสรุปเป็นเนื้อหนึ่งอันเดียวกัน ว่าเราจะต้องมีแผนดำเนินการอย่างนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง เราจะให้มีจุด จอดรับส่งผู้โดยสาร7จุด ซึ่งอยู่บริเวณจุดที่1นั้นก็คือหน้าโรงแรมเฉวงรีเจนท์ที่เราที่เห็นอยู่ จุดที่2หน้าบริเวณแหล่งท่องเที่ยวอาร์ตบาร์ จุดที่3หน้ากรีนแมงโก้ซึ่งเป็นแหล่งบันเทิงตอนกลางคืน จุดที่4หน้าเซ็นทรัลหน้าโรงแรมเซ็นทรัล จุดที่5หน้าโรงแรมเลเบอรี่ จุดที่6หน้าโรงแรมชบาคาบาน่า และก็จุดที่7หน้าโรงแรมบานาน่าแฟนซี เพื่อที่จะให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครหรือผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งคนไหนมายึดครองพื้นที่ซึ่งเป็นถนนสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกันในการหาผลประโยชน์